สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เอาเจ้าสองออกยืดเส้นยืดสายนะครับ จะพักเจ้าหนึ่งเพชรไว้ก่อนนะครับ เล่นต่อเนื่องมา2 วันแล้วนะครับ เจ้าสองออกยืดเส้นยืดสายก่อนนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ เจ้าสองอยู่ในพะเนียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นต้นหน้าบ้านนี่นะครับ ไปครับ เป็นเจ้าสองก่อนนะครับผม โน่นนะครับใส่เจ้าสองเสร็จก็เรียกแล้วนะครับ วันนี้เอาเจ้าสองออกนะครับ พักเจ้าหนึ่งเพชรไว้ก่อนนะครับ โอ้นะครับหนึ่งเพชรคูอย่างเดียวครับ วันนี้เจ้าสองเล่นต้นไม้นะครับ หน้าบ้านนี่นะครับ โอ้นะครับ เจ้าสองดึงแล้วครับ ดึงสายเหนียวนะครับ น่าจะเห็นสายเหนียวประจำซอยนะครับ วันนี้มาพาอาจารย์ทุกท่านมาชมลีลาการเล่นของเจ้าสองนะครับ นี่ครับขันโยนของเสียงขันโยนของเขานะครับ ป่าตีตะไลฝั่งโน้นนะครับ โอ้เจ้าสองจัดแล้วครับ โน่นนะครับ ติดแล้วผมถ่ายไม่ทันครับตอนนกเข้ากันนะครับ เจ้าสองจัดแต้มแรกแล้วนะครับ โน่นนะครับ คูแล้วครับ โอ้ มาไม่ให้ซุ่มให้เสียงนะครับ เจ้าสองคูใส่รอบเดียวก็เหยียบเลยครับ เดี๋ยวให้เขาคูใส่ก่อนครับเดี๋ยวจะเอาลงมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โอ้ เจ้าสองปลดล็อกไล่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ลงมาให้อาจารย์ท่านได้ชมกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เอาลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเฉลยเจ้าสองครับอู้สวยครับสวย น่าจะเป็นสายเหนียวหรือเปล่าครับ โอ้โห สุดยอดเลยสอง นี่ครับเจ้าสอง คูรอบเดียวเลยไล่ผลเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ออกมาให้อาจารย์ท่านได้ชมกันนะครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นสายเหนียวนะครับ ดูแล้วดูทรงแล้วโอ้สวยครับสวยโอเคครับเดี๋ยวออกมาให้อาจารย์ท่านได้ชมกันครับ ครับ เดี๋ยวออกมาให้อาจารย์ท่านได้ชมกันครับ แมวก็พอแมวแล้วครับ โอ้สวยครับสวย เป็นสายเหนียวนี่โอ้สุดยอดครับ จะเป็นตัวหมายนะครับ ทดสอบดูก่อนครับ นะครับ ตะเกียบโอ้ตะเกียบทีครับ40ตัวผู้แน่นอนครับ โน่นนะครับ เจ้า หนึ่งเพชรคูแล้วครับ โอ้ ครับนับหางก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับ โอ้โหคาง คามลำปึ๊ดเลย ตัวผู้1,000,000%ครับ น่าจะข้ามมาฝั่งโน้นหรือเปล่า โอ้โห สวยครับสวย นี่นะครับ เจ้าสองจัดแล้วครับ เอาสองเอา อีกหน่อย เร็ว โอ้ นี่ สองเอาเร็ว เอา เอา มาแล้วลูกมาแล้ว แต้มแรก ปลดล็อกได้แล้ว นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยว เก็บนกก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นเจ้าสองอีกครับ ครับ เจ้าสองก็ ขันอยู่เรื่อยๆนะครับหลังจากที่จัด1แต้มนะครับ ขันโยนหานกป่าเรื่อยๆนะครับ แต่ ดูอาการแล้วผมว่าน่าจะถูกตัวหมายนะครับ เพราะว่า เงียบเลยครับ เดี๋ยวรอ ฟังเสียงอีกสัก ครึ่งวันนะครับถ้าไม่ได้ยินเสียงก็แสดงว่าตัวหมายนะครับตัวนี้ตามมาเป็นปีนะครับ ถือว่าโอ้เจ้าสองสุดยอดนะครับ มันอาจจะมาถูกที่ถูกเวลานะครับ มันเข้ามาแล้วก็มาจับ ข้างคอนพะเนียดนะครับ กิ่งนู้นนะครับแล้วก็เจ้าสองคูใส่ก็โหลดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าเคลียร์งานก่อนนะครับ แล้วค่อยถ่ายอาจารย์ทุกท่านได้ชมกันใหม่นะครับ นี่นะครับเจ้าสองก็ขันโยนเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ จัด1แต้มวันนี้นะครับ ดูแล้วน่าจะถูกตัวนะครับน่าจะถูกตัวหมายนะครับ 50% นะครับ ไม่ได้ยินเสียงขันแล้วครับ น่าจะเป็นสายเหนียวประจำซอยนะครับ นกตัวนี้มีที่มาที่ไปนะครับ นกที่ เจ้าสองได้วันนี้นะครับแต้มเจ้าสองวันนี้นะครับ แต้มแรกของเจ้าสองนะครับ เป็นนก มีที่มาที่ไปนะครับ เป็นนกผมเองนี่นะครับ ก็ คือ อุ้ย ลูกนกอีกนะครับ เข้าเจ้าสองอีกแล้วครับ โอ้ ขนคอยังไม่ขึ้นนะครับ โอ้เจ้าสองเห็นแล้วครับ มองแล้วครับมองพะเนียดแล้วครับ มองแล้วครับโอ้ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับเจ้าสองครับจัดแต้มสองได้หรือเปล่าครับ โอ้เจ้าสองไล่ใจใหญ่นะครับ มองแล้วครับมองแล้วครับขยับแล้วครับ ขยับแล้วครับพี่น้องครับ มองคอนนะครับ จะเหยียบหรือเปล่าครับ เหยียบหรือเปล่าครับ มองแล้วครับโอ้ มองแล้วครับ โอ้โอ้โอ้เดินเดิน น่าจะเข้าหลังหรือเปล่าครับ อยู่ข้างคอนไปแล้วโอ้เจ้าสองปักแล้วครับ เจ้าสองปักแล้วครับ มองแล้วครับ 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 โหลดนะครับพี่น้องโอ้โหเรียบร้อยครับแต้มสองมาแล้วครับ โอ้สวยงามครับสวยงามเจ้าสองจัดจนได้ครับ น่าจะเป็นลูกนกแหละครับไม่คูสู้นะครับ โอ้โหหมานจริงๆครับเจ้าสองวันนี้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจะเอาตัวมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ครับพี่น้องครับ เอาลงมานะครับแต้มสองของเจ้าสองนะครับวันนี้ครับโอ้โหสนับปีกใช้ได้ครับ สวยงามครับสวยงาม นี่นะครับตัวตนของเขานะครับเข้ามาไม่คู่นะไม่คูนะครับ ก็กระโดดไปกระโดดมาก็ เหยียบเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอา ออกมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมตัวกันนะครับ ครับ ก่อนนะครับโอ้นกอูบเลยครับ เต็มกำครับ ไม่รู้มาจากไหน นกรุ่น นี่ นะครับนี่นะครับ โอ้นกหนุ่มๆนะครับ เช็คตัวผู้หรือตัวเมียก่อนครับ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นตัวผู้นะครับ ดูแข้งดูขาโอ้ขาสั้นครับ มีอันนี้ติดด้วยครับ ขาครับ นี่ทำงานด้วยนะครับก็ รีบๆหน่อยเนาะ <laughs> เจ้าสองจัด2แต้มเลยครับ โอ้ตัวผู้ครับ ตัวผู้ 100% ครับ นะครับคอนเดิมนะครับคอนเดิมครับ เจ้าสองจัดคอนเดิมนะครับ นับหางก่อนครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหม10 ล่วงน่าจะล่วงไปแล้ว11 เส้นนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ โอเค เยี่ยมครับเยี่ยม สองเอา ไหน เร็ว เร็ว จิกหน่อยจิกหน่อย โอเคครับหมานครับ2แต้มคอนเดียวครับ โอเคครับเดี๋ยว นี่นะครับเจ้าสองนะครับอาจารย์ท่านได้ชมเจ้าสองก่อนครับ วันนี้จัด2แต้มแล้วนะครับ โอ้โหหมานจริงๆครับวันนี้ครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจะเอาเจ้าสองขึ้นอีกก่อนนะครับ เล่นอีกสักพักหนึ่งนะครับ โอ้นะครับเจ้าสองหลังจากที่จัด2แต้มนะครับวันนี้ครับ ขันยูนเรื่อยๆนะครับ ขันยูนหานกป่าเรื่อยๆนะครับ หมานจริงๆครับสำหรับเจ้าสองวันนี้ครับ ต้นเดียวนะครับ2แต้มนะครับคอนเดียวเลยครับ นี่นะครับคอนเนี่ยนะครับคอนเดิมเนี่ยครับที่ผมใส่ ประจำเนี่ยนะครับเจ้าสองจัด2แต้มนะครับวันนี้ครับ ถือว่าปลดล็อกได้นะครับมาอยู่กับผมนะครับ เพิ่งจัด2แต้มบันเดียวนะครับคอนเดียวด้วยครับ โอเคครับก็จะได้เก็บเจ้าสองแล้วนะครับ เล่นกันมาตั้งแต่เช้าด้วยนะครับวันนี้ก็ทำงานด้วยนะครับ เดี๋ยว วันหน้าแล้วค่อยออกฝึกกันใหม่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เก็บเจ้าสอง เข้ากรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้วันนี้เจ้าสองถือว่าหมานสุดๆนะครับ จัด คอนเดียว2แต้มนะครับ แต้มแรกลุ้นกันว่าจะถูกตัวหมายหรือเปล่าครับ แต้ม2น่าจะเป็น นกรุ่นๆนะครับนกกำลังขึ้นใหม่นะครับ เข้ามาก็ไม่ให้ซุ่มให้เสียงนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ แต้มแรกก็ไม่สู้เข้ามาก็ เจ้าสองคูใส่ทีเดียวก็โหลดนะครับ แต้มแรกนะครับ แต้มสองก็ เจอเจ้าสองปักธรณีใส่ก็ อยู่ไม่ได้นะครับ กระโดดนะครับ แต้มสองน่าจะมีสดเด็ดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ เจ้าสองมาอยู่กับผมจัด2แต้มแล้วนะครับ จัดวันเดียว2แต้มเลยนะครับ คอนเดียวต้นเดียวด้วยนะครับ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็จะลาอาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องวุฒินกเขาใหญ่สาย 2ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ